นี่คือเหรียญหล่อที่แพงที่สุดในประเทศไทย เหรียญหล่อหลวงปู่ไปรวัดกำแพง เพราะแรกมาเวลาเดินครับหนึ่งล้านครับพี่สมบูรณ์ครับล้านครับเปิดแรกครับนี่หนึ่งล้านเลยนะครับล้านหนึ่งแสนครับนี่พี่การมาแล้วหนึ่งล้านสองแสนครับล้านห้าครับพี่ยงครับโอ้ยนี่มาแล้วล้านหกนี่ล้านหกครับ
ล้านหกครับ
เฮ้ยดงแปดริ้วนี่จะแดกกูอย่างเดียวเลยนะดูจากอาการแล้วเนี่ยมันจะไม่รอดดิมันมันไม่รอดตั้งแต่รายการแรกแล้ว
ไม่รอดแล้วรายการแรกโดนไปแล้วเนี่ย
อ่าโดนไปแล้ว
โดนกินตับไปแล้วรายการแรก
หนึ่งล้านเจ็ดแสนครับหนึ่งล้านแปดแสนครับสองล้านครับ
องค์นี้สวยๆยี่สิบล้านครับ
ยี่สิบล้านครับสองล้านหนึ่งแสนครับนี่ไงสองล้านสองแสนครับ
สองล้านสองครับ สองล้านสอง
สองล้านสามแสนครับสองล้านสี่แสนครับคุณก้าวท่าตะโกครับสองล้านห้าครับสองล้านหกแสนครับ
สี่ สองล้านเจ็ดครับ
สองล้านเจ็ดแสนครับสามล้านครับนะครับสามล้านครับ
มาเร็วมาก มาเร็วมาก
สามล้านครับสามล้านสองแสนครับสามล้านสองแสนครับสามล้านสามครับพี่ยงครับสามล้านสี่แสนครับ
ล้านสี่ สามล้านสี่แสนครับ
อ่ารายการต่อไปมูลค่าพาสิบกว่าล้าน แต่ตอนนี้เอาให้รอดก่อนนะ
หมายหมายหมายถึงตรงนี้หรือตรงนี้
ไม่ไม่ตรงเนี้ยมึงเอาให้รอดก่อน
อ๋อเออ
นะครับสามล้านห้าครับพี่ยงครับ เป็นเหรียญเบอร์หนึ่งฝั่งทน
นี่อย่าบอกนะว่าตลับเนี่ย
ทับทองฝั่งเพชร อันนี้ไม่ใช่ล้างทิ้ง ไม่ใช่สามล้านหกพี่เมย์แล้วครับสามล้านเจ็ดแสนครับสามล้านแปดแสนครับพี่ขวัญครับสี่ล้านครับ
หายไปแป๊บเดียวสี่ล้านแล้วเหรอครับ
สี่ล้านครับ สี่ล้านครับนับห้านับสี่นับสามครับ นับสองนับหนึ่งแล้วนับศูนย์เลย ที่สุดของที่สุดและที่สุดครับ
โอ้โห